สามารถที่จะวางของในแนวยาวได้ แล้วเราก็เลื่อน roll bar ได้ตรงนี้นะครับ เป็น roll bar slide Lane keeping คือดึงพวงมาลัยเข้าเลนขณะที่ขับขี่เหยียบเส้นนะครับ โดยที่คุณไม่ตีไฟเลี้ยวนะ มันจะโค้งตามพวงมาลัยที่คุณหักไปในทางนั้นเลยนะครับ แต่ตอนจอดมันจะไม่โค้งให้นะ อีกจุดหนึ่งอยู่ไหนอ่ะทุกคนเห็นละ นี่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 นะครับ อีกจุดหนึ่งอยู่ตรงนี้ เกียร์ไฟฟ้า e-shifter อันนี้คือพระเอกของเจ้า Stormtrak เลยนะครับ นี่กดจากตรงนี้นะครับ ปึ้ง ไอตัว4คูณ2เนี่ยจะมีมาให้ 4 โหมด โหมดธรรมดา โหมดประหยัด โหมดลากจูงนะครับ โหมดถนนลื่นก็มีมา สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง Bas Fam Car นะครับ และวันนี้ผมพาทุกคนมาเจอกับเจ้านี่เลยครับ Stormtrak 4คูณ2นะครับผม ราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,299,000 บาทนะครับ และสีนี้เป็นสียอดฮิตมากนะครับ เป็นสีเทาดำ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูว่าในการแต่งชุดแต่ง Victor เนี่ย มันสวยขนาดไหนนะ แล้วก็คันนี้มีออปชันมีดีอะไรบ้างที่ทุกคนจะต้องซื้อมันนะครับ ก็มาดูกันเลยครับ คันนี้นะครับก็จะเป็น Stormtrak 4คูณ2เขามีดีอะไรทำไมต้องซื้อเขานะ ข้างหน้าของ Stormtrak 4คูณ2ตัวนี้นี่ จะมาด้วยชุดแต่งสีดำแบบนี้เลยนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าหูกระจกนะครับ หรือว่ามือเปิดของเขาก็เป็นสีดำทั้งหมดนะ และคันนี้มีการตกแต่งเพิ่มเติมก็คือใส่ชุด Victor อย่างที่ทุกคนเห็นเลย นี่ครับ คือไอ้ครอบด้านล่างอ่ะกันชนด้านหน้าสีดำเนี่ยดำเงาเนี่ย คือชุดแต่ง Victor นะ คือครอบเข้าไปนะครับ ไม่ได้มีการถอดกันชนเดิมแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็เป็นการยิงซิลิโคนนี่เห็นไหมทุกคนก็จะเห็นเลยว่ามีขอบยางแบบนี้ อันนี้คือการครอบและยิงซิลิโคนแบบแนบเนียนมากนะครับ เป็นน้ำยาประสานเขาเรียกเนาะ คือเวลาเราไม่ใช้เราก็ถอดได้นะครับ ถอดแล้วก็ขัดสี สีก็จะเหมือนเดิมนะ มันก็ให้นี่มาด้วย โลโก้อะคริลิกคำว่า Ranger เป็นสีดำติดตรงฝากระโปรงมาเลยสำหรับ Stormtrak นะสำหรับ Stormtrak เท่านั้นนะครับ ที่ผมพูดไว้นะครับ ไม่ได้มีการแต่งเพิ่มเติมแต่อย่างใด ไฟหน้าของเขาก็ให้ไฟหน้า AUX lamp นี่ทุกคนอาจจะงงว่า เฮ้ยไฟ AUX lamp คืออะไร คืออันเนี้ยเนี่ยเขาเรียกว่าไฟ AUX lamp แล้วมันเปิดยังไง คือคุณเปิดไฟสูงปุ๊บไฟตัวเนี้ยจะเปิดทันทีนะครับ ไฟหน้าก็จะเป็น Matrix LED แบบนี้นะฮะ เห็นไหมไฟหน้า Matrix LED ทำงานก็คือเหมือน Auto High Beam ธรรมดาเลย แต่ความพิเศษของมันคือมันจะโค้งตามพวงมาลัยเวลาคุณขับขี่ด้วย เวลาเข้าโค้งนะปึ๊บมันจะโค้งตามพวงมาลัยที่คุณหักไปในทางนั้นเลยนะครับ แต่ตอนจอดมันจะไม่โค้งให้นะไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ เป็นหลอด LED แบบนี้นะครับ ไฟหน้าก็จะมีตัว C Daytime Running Light ติดทั้งกลางวันและกลางคืนแบบนี้อย่างที่ทุกคนเห็นกันเลยนะครับ คันนี้ก็มีกล้องรอบคันมาให้ด้วยนะ เป็น Bird Eye View นะครับ สามารถดูกล้องรอบคันได้นะตั้งแต่4คูณ2ขึ้นไปเลย คือข้อได้เปรียบของ Stormtrak อะเดิมๆ4คูณ2 4คูณ4เหมือนกันทั้งไฟ AUX Lamp และเกียร์ไฟฟ้า e-shifter เดี๋ยวผมพาไปดูเกียร์ไฟฟ้า e-shifter เนาะ นี่ครับโลโก้ด้านหน้าก็เป็นสีชาแบบนี้ ไม่ใช่สีน้ำเงินแล้วก็เป็นโครเมียมนะเป็นสีชาๆนะทุกคนจะเห็นแบบนี้เลยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นเส้นแดงๆแบบนี้ถ้าเป็นเจ้า Stormtrak นะ มีกล่องเรดาร์ Adaptive Cruise Control ด้วยเป็นแบบแปรผันความเร็วตามคันหน้าแบบ Stop and Go นะครับคันหน้าจอดจอดตามคันหน้าคันหน้าออกตัวออกตัวตามคันหน้าและล็อกความเร็ววิ่งตามคันหน้านะครับผมแปรผันเลย Copy เลย เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีมาให้ถึง6จุด อีกจุดหนึ่งอยู่ไหนอ่ะทุกคนเห็นละนี่มีนี่นะครับอีกจุดหนึ่งอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงซุ้มล้อนะครับ ไฟตัดหมอกอยู่ตรงนี้นะครับ และนี่ กล้องหน้าก็จะมีตัวฉีดน้ำทำความสะอาดเลนส์มาให้ทุกคนดูด้วย คือให้ไปครบอะออปชั่นตัวนี้ให้มาเต็มสุดๆจริงๆผมบอกเลยนะสำหรับเจ้า Stormtrak ตัวนี้นะครับ มาดูด้านข้างกัน ตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อเห็นไหม เดิมๆมากับโรงงานเลยจะเป็นสีดำแบบนี้นะของเจ้า Stormtrak นะครับ และชุดครอบกันชนด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้อย่างที่ทุกคนเห็น สวยมากนะ ดำเงาสั่งทำสีได้นะแล้วแต่ทุกคนชอบแต่ดำเงาผมว่าเข้าสุดละ นะครับ ตัวล้อของเขานี่จะเป็นล้อขอบ20นะเดิมๆมาจากโรงงานนะครับแต่ว่าอันนี้มีการเปลี่ยนเพิ่มเติม ก็คือเป็นยาง Toyota Open Country นะครับมากับแม็กนี่ Galaxy แบบนี้เลย ก้านวายนะครับมีรูๆด้วยอ่ะมันจะเหมือนล้อฟอสเลยนะดูดิ เห็นปะสวยมากนะครับ เดี๋ยวมาดูสเปคยางกันนะครับสเปคยางของเขาเนี่ย ให้มาแบบว่าวิ่งได้ทั้งถนนนะและ เขาเรียกว่าอะไร กึ่งลูกรังนะเพราะว่าดอกของเขาเนี่ย จะเป็นแบบนี้ เห็นปะ ดอกสวยนะ เหมือนลายแบบสายฟ้าสายฟ้านิดนึงอ่ะเดี๋ยวผมหาสเปคยางให้ทุกคนดูก่อนนะ นี่สเปคยาง 265/55 R20 นะครับ ยาง Open Country ตัวนี้นะ คันนี้ก็ยังได้10 เกียร์ด้วย เป็นเครื่องยนต์ bi-turbo เทอร์โบคู่นะครับ นี่สัญลักษณ์ bi-turbo ตรงนี้จะ ติดมาให้ข้างตัวรถ และเป็นสีดำเงาด้วยนะครับ หูกระจกก็เป็นสีดำเงา เห็นปะ คือรถสีอะไรก็ตามอ่ะหูกระจกสีดำเงา แล้วก็มีโลโก้คำว่า Stormtrak อยู่ด้านข้างเป็นตัวอะคริลิกนะครับ สติกเกอร์ที่ทุกคนเห็นเนี่ย ให้มาทั้ง4x2 และ 4x4 เลย นะฮะบอกเลยว่ามันสวยจริงๆนะ ไม่ต้องเสียตังค์เพิ่มนะ นอกจากคุณจะซื้อสีพิเศษของเขาสีส้มอะไรอย่างนี้นะ มือเปิดด้านข้างก็มีเบ้ารองมือจับติดตั้งมา อันนี้คือติดตั้งเพิ่มเติมนะ ไม่ได้มาจากโรงงานนะครับผม เวลาปลดล็อกรถคล้องมือ เวลาล็อกรถแค่แตะแป้น touch screen ตัวนี้ทำงาน Ford Pass สตาร์ทรถผ่านมือถือได้ด้วยนะครับ ภายในของเขาจะเป็นหนังกลับนะครับผม ตัวอยู่ที่เบาะนี่ หนังกลับพร้อมกับเดินด้ายแดงด้วยในรถ เป็นหนังกลับกับหนัง พูดอย่างนี้ดีกว่าทุกคนเข้าใจผิดว่าเป็นหนังกลับทั้งเบาะนะครับ ไม่ใช่ เดินด้ายแดงแล้วก็เขียนคำว่า Stormtrak แบบนี้ มีไฟ Ambient Light ในห้องโดยสารแบบ Full Time นี่ ไม่ใช่ Full Time Full LED แบบเต็มรูปแบบนะครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า e-part นะครับ ช่วยผ่อนแรงขณะการขับขี่ ความเร็วต่ำเบาให้ความเร็วสูงหนักให้นะครับ บอกเลยว่าขับมันแน่นอนสำหรับคนชอบขับรถนะ หน้าจอก็ยังเป็นหน้าจอแบบเดียวกับ Raptor คือคุ้มมาก มีบอกนี่ความร้อนหม้อน้ำ ความร้อนเครื่อง ความร้อนน้ำมันเครื่อง และน้ำมันในถังที่สามารถวิ่งได้ นะครับมา และตัวนี้ก็จะเป็นบอกความเร็ว อยู่นี่ ขอขึ้นบนตัวรถก่อนนะครับ อ่ะมีบอกความเร็ว มีบอกรอบของเครื่องยนต์ นะครับ รอบโทษทีนะเมื่อกี้ผมพูดผิด อันนี้จะเป็นรอบเครื่องยนต์นะครับ อันนี้เป็นความเร็วนะ และข้างล่างก็จะมีสัญลักษณ์ Auto High Beam มาให้เห็นไหม คันหน้า สวนเรามาเวลาเราเปิดไฟสูงอยู่ คันนี้จะตบลงไฟต่ำให้นะครับ แล้วก็น้ำมันข้างล่างก็จะบอกมาให้ด้วยไหมวิ่งได้ 80 เอ้ย อันนี้เป็นไม่ใช่น้ำมันครับ โทษที เป็นกิโลที่วิ่งมา 84.5 กิโลเมตรนะครับ และออปชันที่พวงมาลัยเป็น multi เนี่ยดู พวงมาลัย multifunction นะครับ Lane keeping lane centering ทำงานให้ lane keeping คือดึงพวงมาลัยเข้าเลนขณะที่ขับขี่เหยียบเส้นนะครับ โดยที่คุณไม่ตีไฟเลี้ยวนะ มันจะดึงเข้าเลนคุณเลย Lane centering คืออะไร มันจะมีระบบเรดาร์ช่วยประคองให้คุณอยู่ในเลนได้นะครับ Adaptive Cruise Control เปิดจากตรงนี้นะที่แปรผันความเร็วตามคันหน้านะฮะ อ่ะหน้าจอของเขาเป็นหน้าจอ Sync 4A เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้แบบไร้สายนะครับ แอร์ก็แยกอิสระซ้ายขวานะฮะ อันนี้ก็เป็น volume เขาเรียกว่า volume เปิด เนี่ย เปิดเสียงนะลดเสียงตรงนี้ได้ หรือตรงพวงมาลัยก็เปิด บวกลบตรงนี้ก็ได้นะครับ โทษทีนะวันนี้ผมพูดเบอร์นะ <laughs> แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ตัวเดินดูว่าลมแอร์เดินยังไงในรถ นี่เห็นไหมเป็นเส้นสีขาวมาเลย เวลากดที่พื้นจะเป็นยังไงปึ๊บ เห็นไหมที่พื้นก็จะแสดงขึ้นมาว่าเอ้ยลมเดินออกทางนี้นะ อะไรอย่างนี้นะครับ และ Max AC ก็มีมาให้เป่าไล่ความร้อนออกจากตัวรถ แล้วพออุณหภูมิได้แล้วเนี่ยเขาก็จะเลิกเป่านะครับ ตัวนี้ลักษณะพิเศษก็จะมีเกียร์ไฟฟ้า e-shifter อันนี้คือพระเอกของเจ้า Stormtrak เลยนะครับ ก็จะเหมือนเจ้า Raptor หรือว่าตัว Everest 4x4 Titanium หรือ Everest Wildtrak นั่นเองก็มีมาให้เหมือนกัน Wireless Charger ก็มีมานะครับ เบรกมือไฟฟ้าก็ใส่มาให้เนาะบอกเลยว่าออปชันเนี่ยจะเต็มมากๆนะสำหรับคันนี้นะฮะ ระบบถอยจอดเข้าซองอัตโนมัติโดยที่คุณไม่ต้องจับพวงมาลัย มีให้เลือกด้วย กดที่ปุ่มนะแล้วมาเลือกที่จอ อันนี้เป็นการออกจาก ซองให้ เข้าซองในแนวนี้ นี่แนวนี้แนวนี้ หรือว่าจะเข้าซองในแนวนี้ก็ได้ เห็นไหม เลือกได้ทุกแบบนะครับ เลือกได้ทุกแบบ ดูกล้องได้ด้วยขณะจอดอยู่ ดูกล้องรอบคันได้เลย กดที่รูปกล้องด้านบนขวานะ เดี๋ยวมาดูโหมดการขับขี่ของเขาดีกว่า นี่กดจากตรงนี้นะครับ ปึ้ง ไอตัว4x2 เนี่ยจะมีมาให้4โหมด โหมดธรรมดา โหมดประหยัด โหมดลากจูง นะครับ โหมดถนนลื่นก็มีมาให้ โหมดถนนลื่นเนี่ยคุณไม่จำเป็นที่จะต้อง ขับขณะฝนตกนะ แบบดินแดงสไลด์แบบเปียกๆเงี้ย ตามจากต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็ใช้งานได้นะครับ บ่อยฟ้าก็เป็นบ่อยฟ้าคู่หน้านะมีมาให้นะครับผมที่วางแก้ว และเปิดไฟหน้าอัตโนมัติ เดี๋ยวดูเบาะกัน อันนี้ควบคุมเปิดฝาถังน้ำมันนะกดจากตรงนี้ได้เลยนะครับ เบาะไฟฟ้านี่ ยกขึ้นยกลงหลังหน้าเอนหลังเอนหน้านะครับหรือว่าพนักพิงตรงข้างหลัง พองลมตรงนี้นี่จะเป็นตรงนี้เห็นปะ อาจจะขยับนิดนึงนะทุกคนอาจจะไม่ค่อยเห็นชัด แต่เวลาเดินทางไกลๆบอกเลยว่าไม่เมื่อยแน่นอนนะคันนี้ก็ให้กระจกตัดแสงออโต้มาด้วยนะครับนี่เห็นปะ ไปดูประตูหลังกัน ประตูหลัง เรียกซะ <laughs> มาดูด้านหลังกันนะครับว่าเขาให้อะไรมาอีกนะ มีแอร์หลังมาให้นะครับแล้วก็ช่องเสียบชาร์จ แบตเตอรี่มีมาให้ เห็นปะ ชาร์จไฟบ้านได้เลยนะครับแล้วก็ USB-C USB-A มีมาให้ครบพร้อมเลย ข้างหลังก็ยังเป็นเบาะเดินด้ายส้มนะไม่ทิ้งกันเหมือนกันหมดเลยในรถ แล้วก็มีหนังกลับมาให้ด้วย หรูหราเป็นกระบะ high-end นะครับ ด้านบนก็จะเป็น ราวหลังคาที่สามารถ ถอดและไขว้กันได้เพื่อที่จะเป็นแนวนี้ปึ้งปึ้งเนี่ยเห็นปะ ยกด้านขวายกด้านซ้ายด้านซ้ายมาเสียบต่อด้านขวาด้านขวาไปเสียบต่อด้านซ้าย ก็ สามารถที่จะวางของในแนวยาวได้แล้วเราก็เลื่อน roll bar ได้ตรงนี้นะครับเป็น roll bar สไลด์ เห็นปะ วางของแนวยาวได้พูดง่ายๆถ้าคุณนึกไม่ออกอะท่อ PVC ยาวๆวางได้นะ หรือว่าจะเป็น surfboard ก็วางได้เหมือนกัน ก็มีความยาวอะมันไม่เสมอ คุณก็ยกตรงนี้ขึ้นได้เลย เห็นปะ ไขว้กับด้านหน้าแล้วก็วางพาดมันด้านหลังเนี่ยมันก็จะเสมอกันพอดีเป๊ะ ไฟด้านท้ายก็ยังเป็นเหมือนของ Wildtrak 4x4 เป็น Full LED เต็มระบบนะครับ ข้างหลังก็มีโลโก้คำว่า Stormtrak เป็นอะคริลิกแบบนี้มาให้เลย สีแดงด้วยนะ มีกล้องมองหลังนี่มีกล้องรอบคันแหละแต่นี่ผมให้ดูกล้องมองหลัง โลโก้ก็เป็นสีชาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ปั๊มโลโก้คำว่า Ranger ใหญ่ๆแบบนี้นะ เซ็นเซอร์ด้านท้ายก็มีมาให้ถึง6จุดด้วยกันเหมือนกันเห็นไหม ฝั่งละ3อ่ะฝั่งนี้3ฝั่งนู้น3ก็รวมกันเป็น6จุดนะครับ และด้านท้าย นี่ เป็นฝาท้ายแบบ easy มาให้ด้วยนะแบบช่วยผ่อนแรงเวลาเปิดปิด เพราะว่าเขามีคานผ่อนแรงตรงนี้มาให้ทำให้น้ำหนักเบาขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็มีปลั๊กเสียบชาร์จได้ด้วยเป็นปลั๊กเสียบไฟบ้านอะแดปเตอร์แล้วก็เป็น power outlet ให้นะครับผม ปิดง่ายเห็นปะ คือสวยมากอะเจ้า Stormtrak ตัวนี้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Bas Fam Car ด้วยนะครับ และถ้าใครสนใจรถ Ford หรือเจ้า Stormtrak แบบแต่งแบบนี้ เป็นตัวนี้4x2 หรือ 4x4 เป็น Everest หรือ Raptor สามารถทักมาหาผมได้นะครับ ที่ Contact ที่ผมขึ้นไว้ให้ด้านล่างนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับผมใหม่ในคลิปหน้านะครับ ว่าผมจะมารีวิวรถอะไรให้ทุกคนดูอีกสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ